นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปาสิทธิปาสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรัมภชัยยปาสิทธิภาวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคโคลตลนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณมุขาสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันโทกชยชยคัจคนนตุรงสุกรภูชงสีหาเพียคทีปาชยชยวรุณมุขายาตราจิตาชิตาเสนารีปุณสุทินนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภาวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรคเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโค จันทิมาราวิอินโทจเวนะเตยโยจากุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทาตระทะโกอาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสสิริมาโต ยังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตวายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลนะปราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเรนะพิเส Kesa sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ.